ค่ะกระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะราคาหลักหมื่นนะคะ ท่านใดกำลังมองหาไปใช้ต้องการราคาเบาๆ วันนี้มีมาให้ชมกันแล้วค่ะ เป็นรถบ้านแท้เจ้าของขายเอง ภาษีพรบปี หกเจ็ด ไม่ขาดนะคะ ใช้งานได้สบายค่ะ ทรงสวยภายในสะอาดสภาพดี พร้อมใช้ได้เลยนะคะ รถกระบะ Nissan Frontier เอกสารครบ มีเล่ม ภาษีเต็ม พร้อมโอนด้วยค่ะ เป็นรถบ้านเจ้าของขายเองค่ะทุกท่านดูรูปเบื้องต้นประกอบการตัดสินใจได้เลยนะคะ สนใจไปทดลองขับก่อนได้ค่ะ รถอยู่ที่บ้านปลาร้า ข้างวัดหนองโบสถ์นะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ เน้นติดต่อกันโดยตรง และควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ประโยชน์ของตัวท่านนะคะ แอดมินแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ